หนักภาพมันนะครับ ก็อย่างเนี้ยผม ก็คือไอ้กดสามตัวเนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะวาดให้ดู ใช่ครับสามคูณสาม สักครู่นะครับ กดตั้งค่าลงไปก่อนครับ ครับ โอเคครับสักครู่ครับ เนี่ยครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางยุวดีบำรุงบุตรประธานอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมด้วยประธานอพม
เอาเพลงที่อยู่ในเครื่องก่อนนะครับ มีครับทุกเครื่องจะมีเพลง มีครับอ่ะ
อำเภอธัญบุรี
ได้ครับแต่แต่ว่าเราจะสอนโปรแกรมตัดต่อเดี๋ยวลูกเล่นเยอะๆ
วันนี้เราใช้สถานที่ ศูนย์ช่วยเหลือสังคม
เดี๋ยวอีกที
ตำบลบางคูวัดซึ่งเป็นสถานที่แห่งแรกที่ท่านรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์ได้มาเปิดเป็นศูนย์ช่วยเหลือสังคมตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เครื่องใครไม่มีเพลงครับครับเครื่องเพลงลองดูนะครับ อ่า เพลงนะครับกดนะครับเพลง ตรงที่รูปเพลงครับ
โดยเราเน้นกลุ่มเป้าหมายของกระทรวงนะคะ
อ่าครับ อ่าโหลดครับไปที่
เช่นคนเปราะบางเด็กที่ถูกทอดทิ้ง
ร้านค้าดูครับ
คนที่ได้รับผลกระทบจาก
ให้เลือกเพลงที่เขียนว่าฟรี
โควิด สิบเก้า การที่เราเปิดศูนย์ ช่วยเหลือสังคมโดยโดยใช้สถานที่ของภาคประชาสังคมทำให้เราสามารถ
เอฟ รีครับเป็นฟรี เห็นไหมครับ ฟรีครับถ้าไม่ฟรีจะจ่ายตังค์ครับ
ใช้ได้ตลอดยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์
หมุนนะครับอาจจะ
วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะที่
มันจะช้าเพราะอาจจะเป็นที่เครื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตของพวกเราเองครับเพราะว่าเราใช้ Wi-Fi ระบบแปดจี
พช. ได้มาใช้ จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ สมาร์ทโฟน video production เพื่อใช้ในการตัดต่อแล้วก็
อ่าใครได้นะครับช่วยดูนะครับข้างๆด้วยนะครับ
ใช้ในการตัดต่อภาพเพื่อสื่อสารกับประชาชนในพื้นที่ และเป็นการประชาสัมพันธ์ผลงานของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้วยค่ะ
ลองจิ้มดูครับเราเปิดฟังให้ครับ
สวัสดีค่ะศิโรชินสอนทองนะคะเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการภาคนะคะบริหารจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนะคะองค์การมหาชนสำนักงานปฏิบัติการภาคกรุงเทพปริมณฑลและตะวันออกนะคะวันนี้นี่ จริงๆสถาบันเนี่ยเป็นองค์กรที่สนับสนุนให้ความเข้มแข็งกับขบวนองค์กรชุมชนนะคะในเรื่องของการดำเนินงานในด้านต่างๆนะคะ
เลือกแล้วใช่ไหมครับกดเครื่องหมายเข้าไปครับเพลงแล้วมาวางอยู่ใต้
ซึ่งงานหลัก ที่ดำเนินการกันก็ในส่วนของโครงการบ้านมั่นคงโครงการบ้านพอเพียงนะคะแล้วก็การพัฒนาคุณภาพชีวิตของขบวนองค์กรชุมชนนะคะ
เป็นเส้นเสียงนะ จะมาอยู่ใต้วิดีโอเราทันที เราสามารถ จิ้มให้มันขึ้นเส้นเหลืองครับที่เพลงครับ
โดยที่วันนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาความเข้มแข็งให้กับขบวนองค์กรชุมชนนะคะที่จะช่วยเรื่องของการสนับสนุนในด้านการสื่อสารนะคะ
จิ้มที่เส้นเหลืองนะครับ เส้นเสียงมันขึ้นไหนก็ เราสามารถลากมันมาวางตรงตำแหน่งไหนก็ได้นะครับจะลากไปหัวไปท้ายหรือลงก็ได้นะครับ
ผลการดำเนินงานของขบวนองค์กรชุมชนเนี่ย ให้เป็นการสื่อสารกับ
กดจิ้มตรงที่เส้นเสียงแล้วก็ลากได้เลยครับ
สาธารณะนะคะให้ได้รับรู้รับทราบร่วมกันว่าการดำเนินงานของขบวนองค์กรชุมชนเนี่ยมีผลของการดำเนินงานมีในด้านใดบ้างนะคะที่จะช่วยสนับสนุนแล้วก็เป็นการสื่อสารนะคะให้กับขบวนองค์กรชุมชนอื่นๆนะคะได้รับรู้รับทราบร่วมกันรวมถึงเป็นการสื่อสารที่จะดำเนินงานแล้วก็ให้ขบวนองค์กรชุมชนเนี่ยได้แสดงผลงานของขบวนองค์กรชุมชนได้เองนะคะ
กดแค่นะครับแล้วลาก นะครับ ลากมาอยู่ตรงที่
ณวันนี้นะคะ
วางที่ต้องการนะครับ
ก็เป็นการ เปิดโครงการหนึ่งนะคะเป็นโครงการในการอบรม
สมมติว่าเราไม่ต้องการใช้เสียงที่
เสริมทักษะและสร้างความสามารถ
วิดีโอใหม่
ของขบวนองค์กรชุมชนในด้านของการจัดทำสื่อนะคะ
ขึ้นเส้นเสียงขึ้นเสียงวิดีโอ
ซึ่งเป็นการใช้สื่อที่เป็นเครื่องมืออย่างง่ายนะคะ
มันจะมีรูปลำโพงครับลำโพง
ในส่วนของมือถือนะคะโทรศัพท์มือถือเนี่ยที่จะทำเรื่องของการ
รูปลำโพงจะขึ้น อ่า
สื่อสารด้านคลิปวิดีโอนะคะในเรื่องของผลการดำเนินงานของขบวนองค์กรชุมชนนะคะวันนี้ก็จะมี ขบวนองค์กรชุมชนที่เป็นผู้นำนะคะได้มาเข้าร่วมอยู่ทั้งหมด สิบสาม จังหวัดนะคะในเขตของกรุงเทพมหานครนะคะปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะก็วันนี้ผู้เข้าร่วมประมาณ เกือบ หกสิบ ท่านนะนะคะแล้วก็จะมีทางอ
ลำโพง
อพมนะคะของจังหวัดปทุมธานีนะคะแล้วก็หน่วยงานในของพัฒนาสังคมจังหวัดปทุมธานีเข้าร่วมด้วยนะคะก็วันนี้มีความคาดหวังว่ามันจะเป็นเครื่องมือหนึ่งนะคะที่จะช่วยส่งเสริมให้ขบวนองค์กรชุมชนเนี่ยได้
แล้วเลื่อนปิดเสียงเราลงเลย
มีความสามารถนะคะมากขึ้นนะคะ
ขึ้นมาแถบสามแถบนี้นะครับ
วันนี้แล้วก็โครงการดีๆอย่างนี้เราก็น่าจะมีการดำเนินงานต่อเนื่องนะคะในส่วนของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนในการสนับสนุนค่ะ
เสียงหายทันทีครับขึ้นหน้าจอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลักแล้วนะครับ
นุจรีพันธ์โสมค่ะเป็นคณะทำงานขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดกรุงเทพนะคะ
ขึ้นหน้าจอหลัก
วันนี้เป็นโครงการที่ดีเนาะที่เป็นโครงการที่ดีที่เราได้มาเรียนรู้การจัดทำสื่อนะคะ
อ่าขึ้นหน้าจอหลักครับ
เพราะว่าการจัดทำสื่อเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นเก่งคือด้านเยาวชน
หน้าจอเป็นแบบนี้นะครับ เห็นรูปไมค์ไหมครับ
กลุ่มเยาวชนจะเก่งเรื่องนี้แต่ด้วยที่พวกเราเนี่ยอายุวัยกลางคนเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าถึงในการสื่อ
เห็นไหม จิ้มไปดูสิครับจิ้มเข้าไปที่ไมค์ครับ
วันนี้เป็นโครงการที่ดีที่ขบวนองค์กรชุมชนนะคะ
ตรงนี้นะครับ
ได้รับการสนับสนุน
ไมค์ที่เป็นรูป record หรือไมค์นะครับ
องค์ความรู้ส่วนหนึ่งจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนนะคะในการ
เห็นไหมครับ ลงเห็นไหมครับลองจิ้มดูครับ
ถ่ายทอดเรื่องความรู้ในการจัดทำสื่อเล็กๆน้อยๆในการใช้มือถือเพราะว่า
มันจะถามว่าถ้าโทรศัพท์เราเคยใช้ถ้ายังไม่เคยใช้ถามว่า
ปกติ ในการทำงานเนี่ยมันจะอ้างอิงเรื่องสื่อค่อนข้างเยอะถ้าเรามีสื่อทำได้ด้วยตัวเองนะคะ
คุณจะ อนุญาตให้ KineMaster
มันสามารถที่จะถ่ายทอดไปสู่ให้คนอื่นแล้วมันเป็นตัวที่สร้างตัวตนเราแล้วก็แสดงตัวตนให้เราเห็น
บันทึกเสียงของเจ้าว่า เราก็บอกว่าอนุญาต ไป
ว่าในการที่นำสื่อไปใช้ได้
ถ้าอันนี้คือเคยใช้แล้ว
และสามารถประชาสัมพันธ์ได้คือสื่อตัวนี้เป็น
ผมก็ขึ้นนะครับ
มันเป็นโอกาสที่ดีที่ภาคประชาชนเราจะเข้ามาเรียนรู้เรื่องนี้
นี่คือเสียงที่
มันจะในการมือถือปัจจุบันนี้มือถือมันสามารถได้ใช้ได้ทุกกลุ่มคน
จะตัดเข้าไปใน วิดีโอนะฮะ ลองครับลองพูดสิครับร้องเพลงก็ได้ครับลองร้องเลยครับ
กลุ่มวัยเนาะทุกกลุ่มวัยในการในการที่ทำงานกับสื่อ
กดเริ่มเลยก่อนครับกดเริ่มก่อนนะครับ
เพราะนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ปุ๊บเราสามารถจะมีสื่อในมือเราสามารถทำได้แล้วเราสามารถประชาสัมพันธ์งานเราที่มีอยู่
กดเริ่มครับ พูดเข้าไปเลยครับอยากพูดอะไรครับเกี่ยวกับวิดีโอที่กำลังลงไป
ไปให้คนอื่นรับรู้ได้ค่ะ
สิบห้าเอ้า
ชวลิตคงกระพันธ์นะครับ ซึ่งเป็นขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดนครนายกนะครับ
เปิดวิดีโอขึ้นอยากใช้ไมค์เลือกนะครับ
ก็มา
อาค่ะบ้านคอเมือง
รับการอบรมนะครับในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอโดยใช้โปรแกรม
ตำบล
KineMaster นะครับ
บ้าน
หลังจากที่ว่าเราเราได้รับการอบรมไปแล้วนะครับ เราก็จะกลับไปที่พื้นที่ของตัวเองคือจังหวัดนครนายกนะครับ ไป ช่วยให้กับไปช่วยสอน คนที่อยู่ จังหวัดนครนายก ซึ่งทำงานในเรื่องของขบวนองค์กรชุมชน ในเรื่องของโครงการคุณภาพชีวิตนะครับ แล้วก็สวัสดิการชุมชนนะครับที่
ฮัลโหลไม่ตาย
เราจะ
ยังมีชีวิตอยู่
ไป ให้เขาตัดต่อเป็นคลิปวิดีโอเพื่อนำเสนอผลงานที่เขาทำ ในพื้นที่ของตนเอง อย่างนี้นะครับ ก็คือ
เห็นยังครับ
น่า โครงการนี้นะครับที่ว่า
ขึ้นหรือยังครับเห็นตัวหนังสือไหมตัวหนังสืออยู่ไหนครับ
ได้รับการอบรมเนี่ย น่าจะเป็นประโยชน์ และก็แสดงถึง
อันนี้ครับคือ
การทำงานของ
ตัวที
คณะทำงานของ
ทีครับตัวหนังสือหรือว่าอักษร
จังหวัดตนเองได้ครับ